จากความเดิมตอนที่แล้วที่หลิวชิงตัดสินใจไปเรียนรู้การทำการค้ากับเหวินเจา แต่เนื่องจากนี่ไม่ใช่ทางของเธอ หลิวชิงจึงรู้สึกว่าตัวเองควรพอได้แล้ว เธอไม่สามารถเรียนรู้การทำการค้าได้ เธอจึงเอาขนมเนยใส่กล่องแล้วนำมาให้พ่อของเหวินเจา บอกเขาว่านี่เป็นสิ่งที่เธอถนัดมากที่สุด พ่อของเหวินเจาหลังจากที่ชิมขนมแล้วก็ชอบเป็นอย่างมาก สุดท้ายเขาจึงยอมรับหลิวชิง เหวินเจารู้เรื่องเขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก ส่วนนางเอกเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นกับเธอ นางเอกเห็นทุกคนในโลกเริ่มเปลี่ยนเป็นโครงเส้นเหมือนภาพวาดในการ์ตูน แถมเธอยังวาร์ปเปลี่ยนเวลาได้ แต่ชั่วครู่เดียวทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ พระเอกบอกนางเอกว่าไม่มีอะไรหรอก สงสัยเธอคงเหนื่อยจนเกินไป จึงพานางเอกไปพัก เซียมู่นั้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับความทรงจำในหอบงกฎ เขาปลอมตัวและกลับเข้ามาในเมือง ก่อนจะไปที่หอบงกฎ เซียมู่รู้ความจริงว่าเขาเป็นเพียงตัวร้ายในหนังสือนิยายภาพเท่านั้น ผู้ดูแลระบบอธิบายเรื่องต่างๆให้เซียมู่เข้าใจ แต่เซียมู่ไม่ยอมรับความจริง ทำไมชะตาชีวิตของเขาถึงได้อาภัพขนาดนี้ ในขณะที่ของคนอื่นกลับราบรื่นไปหมด เซียมู่พยายามฆ่าผู้ดูแลระบบ ก่อนจะเดินออกจากหอบงกฎ ในเมื่อโลกนี้ไม่ใช่โลกจริง เขาจึงจะทำลายโลกใบนี้ซะ เซียมู่จัดการเผายุ้งข้าวของทางการ ส่งผลให้ทั้งเมืองขาดแคลนเสบียง ส่วนทางกับผู้ลี้ภัยที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ เห็นดังนั้นนางเอกเลยจะเปิดโรงทาน ส่วนพระเอกก็จะตรวจโรคให้ผู้คนโดยไม่คิดเงิน เหวินเจาจะเป็นคนจัดการเรื่องเสบียงบางส่วนให้ ไม่นานหอ 24 รสชาติ ก็มีผู้คนมากมายมาต่อแถวขออาหาร เสี่ยมู่ก็รู้เรื่องนี้ ทางด้านผู้แต่งมีคอมเมนต์ต่อว่าเธอที่เธอเขียนพล็อตออกมาได้น้ำเน่ามาก เธอไม่กล้าแม้แต่จะกดรับสายโทรศัพท์ของบก.ผู้แต่งปาโทรศัพท์ใส่จอคอม จนทำให้คอมตกพื้น เวลาต่อมาในโลกของนางเอก ก็เกิดเหตุการณ์ฉากซ้ำขึ้น เซียมู่นางเอกและพระเอก รับรู้เรื่องนี้ได้ เนื่องจากทั้ง3คนเป็นเหมือนบุคคลที่อยู่เหนือการควบคุม พระเอกกับนางเอกตัดสินใจมาหาผู้ดูแลระบบ ผู้ดูแลระบบเล่าว่า ในตอนนี้เนื้อเรื่องได้เข้าสู่ช่วงวนลูป เพราะผู้แต่งไม่มีแรงบันดาลใจในการแต่งแล้ว และยังมีโอกาสเป็นไปได้ 50% ว่าเธอจะไม่แต่งต่อ นอกจากคนที่รู้ความจริงเรื่องโลกสมุดภาพวาด คนอื่นๆจะติดอยู่ในห้วงเวลาแห่งวนลูป ผู้คนจะค่อยๆล้มตาย เมื่อไม่มีผู้อ่าน การ์ตูนเรื่องนี้ก็จะค่อยๆหายไป นางเอกไม่อยากยอมรับเรื่องนี้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ พระเอกกับนางเอกต้องกลับมานั่งปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อ นางเอกบอกพระเอกว่า เธอจะไปสำรวจผู้ประสบภัยในเมือง พระเอกยอมให้นางเอกไป แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้น เซียมู่จับตัวนางเอก นางเอกได้รู้ว่าคนที่เผายุ้งข้าวคือเซียมู่ และเซียมู่ก็รู้เรื่องโลกสมุดภาพวาดแล้ว เซียมู่กล่าว เป็นเพราะนางเอกหนีชะตาชีวิตของตัวเอง หากเธอตายไปตั้งแต่ตอนที่โดนพระเอกฆ่า เรื่องทั้งหมดก็คงไม่เป็นแบบนี้ เซียมู่ขอให้นางเอกไปกับเขา เขาจะพานางเอกหนีไปอยู่ที่อื่น โรคไข้ป่า ภัยอดอยากทุกอย่างจะหายไป นางเอกจำใจไปกับเซียมู่ ด้านพระเอกเห็นว่านางเอกหายไปนานเกินไป ก็รู้ว่าคงมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้น เขารีบตามหานางเอกทันที เซียมู่พานางเอกเดินวนเวียนไปมานอกเมือง เพราะไม่สามารถไปไหนไกลได้ โลกสมุดภาพวาดถูกปิดตาย เซียมู่จึงคิดจะฆ่านางเอกและตายไปพร้อมกัน แต่พระเอกมาช่วยนางเอกไว้ทัน ทั้งสองคนส่งเซียมู่ให้ทางการ เวลาต่อมาเพื่อหนีความอดอยาก นางเอกกับพระเอกได้แจกจ่ายเมล็ดถั่วแดงให้กับชาวบ้านนำไปปลูกเพื่อทำเป็นอาหาร แต่ทุกๆวันเหตุการณ์ก็จะกลับมาวนลูปที่เดิม ทั้งสองคนเพียงหวังว่าสักวันหนึ่งผู้แต่งจะกลับมามีแรงบันดาลใจในการแต่งอีกครั้ง ในคืนหนึ่งผู้แต่งได้ฝันถึงโลกในสมุดภาพวาด เป็นภาพที่ผู้คนได้รับเมล็ดถั่วแดงที่พระเอกกับนางเอกนำไปแจก และยังได้ยินพระเอกกับนางเอกพูดกัน เรื่องที่อยากให้ผู้แต่งกลับมามีแรงบันดาลใจอีกครั้ง เมื่อผู้แต่งตื่น เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านคอมเมนต์ เห็นคอมเมนต์ของผู้อ่านที่รอคอยการกลับมาของเรื่อง 24 รสชาติอยู่ เธอมีแรงบันดาลใจลุกขึ้นมาวาดภาพอีกครั้ง โลกสมุดภาพวาดจึงกลับมาดำเนินเรื่องไปได้ แต่ไม่นานจากนั้น อาการป่วยของนางเอกก็กำเริบ และมีแต่จะทรุดลง เสือมู่ก็แหกคุกหนีออกไปนอกเมือง พระเอกสงสารนางเอกมาก เขาบอกนางเอกว่า มีเขาอยู่เธอไม่ต้องกลัวตาย เพราะยังไงเขาก็จะรักษาเธอให้ได้ นางเอกบอกพระเอกว่าเธอไม่กังวลอีกแล้ว ขอแค่วันคืนที่ผ่านไปนี้มีพระเอกอยู่ข้างๆเธอก็พอ หลิวชิงอดร้องไห้ไม่ได้ หากไม่มีนางเอกก็คงไม่มีเธอในวันนี้ ทุกคนต่างเศร้าใจกับเรื่องนางเอก ด้านเซียมู่ เขาได้รวบรวมกองกำลังคน เป็นกลุ่มชาวบ้านบางส่วนที่อดอยากปากแห้ง เซียมู่มีแผนจะทำเรื่องเลวบางอย่างเพื่อต่อต้านโชคชะตาที่แสนโหดร้ายของพวกเขา พระเอกกับพ่อก็สืบเสาะหาตำรายารักษาโรคให้นางเอก จนเจอการรักษาที่น่าสนใจ แต่มีบางตัวยาที่พระเอกต้องขึ้นเขาไปเก็บ วันต่อมาเขาจึงจะไปที่นั่น แต่กลับได้ข่าวว่ามีโจรภูเขายึดเขาลูกนั้นไว้แล้ว พระเอกไม่สนใจ ยังไงเขาก็จะต้องหายารักษาโรคให้นางเอกได้ พระเอกขึ้นไปเก็บตัวยา แต่ถูกโจรจับได้ กลุ่มโจรที่ว่าก็คือกลุ่มของเซียมู่ เขาส่งจดหมายมาที่จวนพระเอก ถ้าไม่อยากให้พระเอกตาย ให้ไปเจอเขาที่สุสานตามเวลาที่กำหนด นางเอกออกตัวว่าเธอจะไปเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะเธอ ดังนั้นเธอต้องเป็นคนแก้ไข นางเอกมาหาเซียมู่ตามนัดหมาย เธอขอแลกตัวเธอกับพระเอก ขอเซียมู่ปล่อยพระเอกไปแล้วเธอจะไปกับเซียมู่ หลิวชิงกับเหวินเจาก็ตามนางเอกมา บอกห้ามนางเอกไป พระเอกนั้นถูกช่วยเหลือโดยลูกน้องของเขา จากนั้นเขาก็มาหานางเอก เซียมู่เองก็ได้ฝังดินปืนไว้รอบบริเวณที่ทุกคนอยู่ หากไม่เชื่อฟังเขาทุกคนจะต้องตาย เซียมู่สั่งให้นางเอกไปกับเขาเพื่อช่วยเหลือทุกคน นางเอกจึงยอมทำตาม ก่อนจากไปเธอจึงบอกลาพระเอก บอกให้เขาอย่าลืมกินข้าว เพราะถึงแม้เขาจะเป็นหมอรักษาโรคให้คนอื่น แต่ก็ควรห่วงตัวเองด้วย จากนั้นเสี่ยมู่ก็พานางเอกไป พระเอกพยายามวิ่งเข้าไปหานางเอก แต่ถูกหลิวชิงกับเหวินเจาห้ามไว้ หลิวชิงบอกว่าปล่อยให้ไปก่อน ถึงอย่างไรก็ยังมีโอกาสพานางเอกกลับมา เซี่ยหลานนั้นเธอมาดักรอเซียมู่อยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว เมื่อเห็นเซียมู่กับนางเอก เธอรีบวิ่งเข้าไปผลักเซียมู่จนเกือบตกเหว ในตอนนี้เซี่ยหลานกับเซียมู่ห้อยตองแต่งอยู่ตรงปากเหว เซี่ยหลานเกาะหินไว้ได้ ส่วนเซียมู่ก็เกาะตัวเซี่ยหลาน เซียมู่รู้ยังไงตนก็ไม่มีทางรอดจะพาเซี่ยหลานตายไปด้วย นางเอกจึงรีบไปหยิบหินมา แล้วปาใส่เซียมู่จนเขาปล่อยมือจากเซี่ยหลาน และตกเหว ก่อนตกเซียมู่ได้ยิงพลุส่งสัญญาณให้ลูกน้องจุดดินปืน นางเอกรีบเข้าไปช่วยเซี่ยหลาน ไม่นานหลิวชิงก็ตามมา สองสาวช่วยดึงเซี่ยหลานขึ้นมาจากปากเหว จากนั้นก็กอดกันด้วยความดีใจ ไม่นานเหวินเจากับพระเอกก็วิ่งตามมา ดินปืนที่ถูกจุดเริ่มระเบิดตามทางที่เซียมู่ได้ฝังไว้ ทั้ง5คนวิ่งหนีกันอย่างอุตลุด จนสุดท้ายคิดว่าคงไม่รอดกันแล้ว จึงกอดกันกลมทั้ง5คน แต่ชะตาคงยังไม่ถึงคาด พี่ชายของเซี่ยหลานดันไปชิงช่องใส่ชนวนดินปืนจนมันดับ ทุกคนจึงรอดมาได้ เรื่องนี้ทำเอาทุกคนหัวเราะจนหยุดไม่ได้ ส่วนเซียมู่หลังตกลงมาจากปากเหว เขารู้สึกตัวและฟื้นขึ้นมาในสถานที่แห่งหนึ่งที่แสนว่างเปล่า ผู้เขียนได้ขังเขาไว้ในที่แห่งนี้ชั่วนิรันดร์ เมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ พระเอกให้นางเอกรวมถึงคนอื่นๆกลับบ้านไปก่อน ส่วนเขาจะออกตามหาตัวยา พระเอกใช้เวลาทั้งวันตามหาจนเจอ จากนั้นเขาจึงกลับมาที่จวนจะผ่าตัดเนื้องอกให้นางเอก แต่ร่างกายนางเอกกลับต่อต้านยาระงับความเจ็บปวด จึงไม่สามารถผ่าตัดได้ พระเอกสติแตกไม่รู้ควรทำยังไงดี พระเอกวิ่งออกไปนอกห้อง พร่ำบ่นสวรรค์ทำไมถึงได้ใจร้ายกับพวกเขาขนาดนี้ ต่อมาพระเอกก็ศึกษาตำราแพทย์ไม่ยอมพักผ่อน อาการนางเอกก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ พระเอกเจอตำรายาผีบอก หากเปลี่ยนถ่ายเลือดนางเอก นางเอกก็มีโอกาสรอด พระเอกเหวินเจาหลิวชิงจึงแย่งกันให้เลือดนางเอก แต่นางเอกบอกว่าเธอไม่รับ ขอแค่ช่วงที่ยังมีชีวิต มีพระเอกอยู่ข้างๆก็พอ เย็นวันนั้นสองสามีภรรยาจึงออกไปเที่ยวเล่นในเมืองด้วยกันอย่างมีความสุข วันต่อมานางเอกทำอาหารให้พระเอกทาน แต่ในระหว่างนั้นเธอเกิดเป็นลม เมื่อฟื้นกลับจำเรื่องราวไม่ได้เพราะพระเอกคาดว่านางเอกความจำเสื่อม พระเอกไม่เข้าใจอาการนางเอกเป็นที่ท้อง และจะความจำเสื่อมได้ยังไง พระเอกไปหาผู้ดูแลระบบแต่ปรากฏว่าเขาหายตัวไปแล้ว พระเอกจึงต้องกลับมาบ้านอย่างสิ้นหวัง พระเอกเฝ้าดูแลนางเอกไม่ห่าง เมื่อนางเอกฟื้น พระเอกบอกกับเธอเรื่องที่ผู้ดูแลระบบหายไป แต่นางเอกจำผู้ดูแลระบบไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าเธอค่อยๆความจำเสื่อมแล้ว พระเอกคุยกับพ่อเรื่องนี้ พ่อบอกว่าอาการของแม่พระเอกในช่วงสุดท้ายของชีวิตก็เป็นเหมือนนางเอก หลังจากความจำเสื่อมก็อยู่ได้เพียงครึ่งปีเท่านั้น ด้านหลิวชิงเธอมาขอให้พ่อเหวินเจายกเหวินเจาให้แต่งกับเธอ เล่นเอาพ่อเหวินเจาตกใจ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มีผู้หญิงขอผู้ชายแต่งงาน แต่ด้วยความกล้าหาญของหลิวชิง พ่อเหวินเจาประทับใจในตัวเธอมาก จึงยกให้อย่างง่ายดาย ต่อมาทั้งสองคนก็ได้เตรียมงานแต่ง พระเอกเห็นเหวินเจาแต่งกับหลิวชิง เขาจึงอยากแต่งบ้าง ขอนางเอกแต่งอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน เพราะทั้งสองคนรักกันด้วยใจจริง พระเอกวางแผนจะแต่งวันเดียวกับเหวินเจาเลย แต่เมื่อวันงานแต่งมาถึง ความจำของนางเอกกลับหายไป ในตอนนี้ความจำนางเอกถูกลบจนมาอยู่ในช่วงที่เธอต้องหนีจากพระเอก แต่พระเอกรู้ทันนางเอกเขาตามเธอมาที่ท่าเรือ และพานางเอกกลับไปแต่งงาน ด้านหลิวชิงกับเหวินเจางานแต่งก็ผ่านไปด้วยดี ในตอนนี้สองสามีภรรยาหมาดๆนั่งงวยงงอยู่ในห้องหอ ไม่รู้ว่าควรทำอะไรต่อดี แต่เหวินเจาคาดการณ์ว่าเรื่องอาจเป็นเช่นนี้ เขาจึงพกหนังสือพิชิตการแต่งงานเข้ามาด้วย หลังอ่านไปได้สักพักหลิวชิงจึงเป็นคนลงมือแทน เธอผลักเหวินเจาล้มลงกับเตียง ส่วนพระเอกนางเอกมีท่าทีต่อต้านเขา เขาจึงเอาของกินมาล่อเธอ เมื่อเห็นว่าเธออิ่มแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพื่อ ปฏิบัติการอุ่นเตียงทันที แต่พอเช้าพระเอกตื่นมาเขาไม่เจอนางเอกก็ตกใจวิ่งตามหา พอเห็นว่านางเอกไม่ได้หายไปไหน รีบพุ่งเข้าไปกอดเธอด้วยความห่วงใย ที่นางเอกตื่นก่อนนั้นเป็นเพราะเธอหิว ช่วงนี้นางเอกกินจุมาก พระเอกก็ตามเอาใจไม่ห่าง วันนี้คู่ข้าวใหม่ปลามันได้มาเยี่ยมนางเอก แต่นางเอกจำไม่ได้ว่าหลิวชิงกับเหวินเจาแต่งงานกันแล้ว พระเอกต้องมาอธิบายกับหลิวชิงและเหวินเจาว่านางเอกความจำเสื่อม หลิวชิงโกรธมาก เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่มีใครบอกเธอเลย วันต่อมาครั้งนี้นางเอกหายตัวออกไปจากบ้าน ทุกคนรีบออกตามหา พระเอกเจอจดหมายที่นางเอกเขียนถึงเขา เขาจึงตัดสินใจว่าจะออกจากบ้านไปตามหานางเอก ก่อนไปก็ได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งบอกความจริงกับทุกคนว่า โลกที่ทุกคนอยู่นั้นเป็นเพียงสมุดภาพวาดเท่านั้น และแล้วเรื่องในโลกสมุดภาพวาดก็ถูกเขียนจบลงเพียงเท่านี้ นิยายเรื่อง 24 รสชาติ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ถูกตีพิมพ์ออกขายเป็นเรื่องที่ขายดีติดท็อป ผู้แต่งได้รับคำชื่นชมมากมาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่นักอ่านหลายคนยังสงสัย ก็คือพระเอกกับนางเอกนั้นจะได้กลับมาเจอกันอีกหรือเปล่า ผู้แต่งให้ทุกคนกลับไปคิดกันเอาเอง 5 ปีต่อมาที่หอ 24 รสชาติ เหวินเจากับหลิวชิงมีลูกที่น่ารักด้วยกันถึง 3 คน วันๆหลิวชิงต้องวิ่งไล่จับลูกสาวตัวน้อย2คนที่ซนวุ่นวายวิ่งไปทั่วร้าน ส่วนลูกชายก็มีนิสัยที่เหมือนเหวินเจาเป็นอย่างมาก เซี่ยหลานกับพี่ชายกลายมาเป็นหัวเรือใหญ่คุมร้าน 24 รสชาติ ทั้งสองคนทำการค้าเก่งมาก แต่ชีวิตทั้งสองคนกลับไม่เจอคนที่ถูกใจสักที พ่อพระเอกกับพ่อเหวินเจายังคงมีความหวังว่า ในเมื่อโลกนี้เป็นเพียงโลกในสมุดภาพวาด ภรรยาของพวกเขาที่ตายไป อาจจะกลับมาก็ได้ จึงส่งสารเผากระดาษถึงผู้แต่ง แต่ผ่านมานานขนาดนี้ก็ยังไม่เป็นผลสักที ระหว่างที่ในร้านกำลังวุ่นวาย ทุกคนดูมีความสุขกันมาก สองสามีภรรยาที่หายตัวไปถึง 5 ปีก็กลับมา พร้อมกับลูกน้อย2คน ทุกคนดีใจมากที่ได้เจอพระเอกกับนางเอกอีกครั้ง เรื่องก็จบลงเพียงเท่านี้ ก็จบลงแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 22-24 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า